สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพุธที่ 8 กันยายน 2564 วันนี้ตลาดหุ้นจะบอกเลยว่าแหมมีทั้ง เขียวมีทั้งแดงนะ <laughs> มีทั้งบวกมีทั้งลบตำรวจสุดท้ายก็มาสามารถมา ปิดตลาดต้องบอกว่าแหมปรับตัวเพิ่มขึ้น 4 จุดในวันดัชนีอยู่ที่ 1,640.45 จุดนะถือว่าเป็นอะไรที่บอกว่าแหมในที่สุดก็กลับมาเขียวจนได้นะได้ว่า ปิดที่ 1,640.45 จุด เพิ่มขึ้น 4 จุด คิดเป็น 0.24% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 89,789.58 ล้านบาทนะครับเรียกว่าทิศทางวันนี้เรียกว่ามีความหวังว่าแม่เห็นพลังในการกลับมาแล้วในส่วนของเซ็ต50เซ็ต100ทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรผมมีต่อสายไปถึงดร.ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ของบริษัทต้นทาน คอร์ปอเรชั่นนะจะมาให้ทัศนะมาให้มุมมองถึงตลาดหุ้นวันนี้รวมถึงแนวโน้มในวันพรุ่งนี้สักครู่ครับ
แม่กราบขอบคุณท่านบกมาก
ครับผม
กราบขอบพระคุณกราบขอบพระคุณนะ
อาจารย์ตลาดหุ้นปิดแล้วปิดแบบโอ้โหปิด
ฮะ อ้าว
1,640.45 จุดเพิ่มขึ้น
อ๋อ
4 จุด
อ๋อ อันนี้นี่ on air แล้วใช่ไหมเนี่ยหรือว่านอกรอบ
on air แล้ว on air แล้ว
<laughs> ปิดเท่าไหร่นะปิดเท่าไหร่นะท่านบก
1,640.45 จุดครับเพิ่มขึ้น 4 จุด volume การซื้อขายก็เกือบ
ฮะ
90,000 ล้านครับอาจารย์
เกิดอะไรขึ้นในระหว่างวันนี้ลงไปลึกไม่ใช่เหรอ 1,627 เนี่ยผมเห็นนี่แสดงว่ามาทำปิดตอนท้ายตลาดเหรอ
ใช่ครับผมนะฮะ
เออเอาอะไรมาขึ้นนี่เอาตัวไหนมาทำตลาดนี่ท่านบก
ก็เนี่ยฮะเดลต้าแมคโคร SCPG K-Bank TU KCE RCL HANA EA
โอ้แสดงว่ามาดันกันท้ายตลาดนี่นะ
ครับผม
นี่นะ เห็นว่ายูเยอะอะไรนี่ขึ้นมัน10 กว่าเปอร์เซ็นต์วิ่งอย่างกับม้าเลยใช่ไหมนี่
โอ้โหยูวันนี้ต้องบอกเลยว่าแหมไม่น่าเชื่อนะอาจารย์นะยูแบบว่า
ตอน เออ ของ
สวยงาม
เขาเก่งจริงๆนะเก่งจริงๆ
เกือบ 13% นะบวก
เนี่ยฟังท่านบกพูดเมื่อกี้นึกว่าล้อเล่นเนี่ยบอกปิดทำการ1640ใช่ไหม
ครับผม
บวกขึ้นมาเท่าไหร่ท่านบกนี่
บวก 4 จุดครับ
4 จุดแล้วก็ volume trade นี่ทะลุแสนเลยเหรอวันนี้
ไม่ถึง 90,000 ล้านบาทไม่ถึง 9
แล้วแต่ 90,000 ล้านโอ้ก็ถือว่าเก่งนะเก่ง
ครับผม
เพราะว่าในระหว่างวันนี่เห็นร่องร่องแรงแรงเหมือนจะรอดไม่รอดเลยยังไงอย่างนั้นเลย
<laughs> บาทก็อ่อนค่าเนาะพูดง่ายๆเนาะโอ้โห
แล้วก็ในระหว่างวันเนี่ย ดูเหมือนว่าถ้าลงไปลึกสุดนี่แถวประมาณ 1,625 เลยใช่ไหมในระหว่างวันเนี่ยลงไปเยอะนะ
1,627 จุดครับอาจารย์
โอ้นั่นแหละลงไปเยอะอยู่ แล้วบังเอิญว่าวันนี้ผมออกมาธุระข้างนอกไม่ได้อยู่ประจำ
ครับผม
ก็นึกตลาดคงจะปิดโลไหม ปิดตรง 1,640 จุดได้ก็ถือว่าเก่ง แล้วก็เท่าที่ฟังก็มีตัวช่วยนะจากตัวเดลต้าใช่ไหม
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวก็เป็นของจริงอะนะไม่ใช่ของหลอกตานะไม่ว่าจะเป็น KCE TU ก็ถือว่าเก่งนะ
ครับผม
มีตัวยงตัวยู แต่วันนี้ที่ว่ามันเป็นตัวฉุดช่วงเช้าเนี่ยมันมีหลายตัว ได้หลุดจาก XD ไง แบงก์อย่าง
อืม
K แบงก์ BBL บ้านปู3ตัวนี้ก็เหลือแหล่แล้วใช่ไหม
ครับผม
เปิดมาปุ๊บได้หลุดปั๊บตกปุ๊บ ได้หลุดใช่ไหม
<laughs>
มันก็เลยลงนะช่วงเช้าแล้วก็ มาปิดทำการอย่างนี้ได้ก็ถือว่า ได้ลุ้นนะฮะ ตอนแรกแต่ผมเล่าให้ทางสมาชิกทางลูกค้าฟังเนี่ยนะว่า ถ้าดัชนีทำท่าจะลงไปลึกกว่าประมาณสัก1,627 1,620ดูทรงไม่สวยนะ
อืมครับผม
อาจจะหมดรอบหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าลงมาตรงแถวนี้เราก็เด้งดึงกันขึ้นไปได้ก็แสดงว่าอาจจะเป็นการพักยกพักฐาน ปรับลดภาวะ overheat overbought อะไรกันลงมาหน่อยนะหลังจากนั้นก็มีโอกาสที่จะ ลุ้นเด้งอะไรกันไปได้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีข่าวในเชิงบวกเข้ามานี่ใช่ไหมหรือมะรืนนี่นะมะรืนเนี่ย ก็จะว่ามีข่าวเชิงบวกเรื่องว่าจะยกเลิกศบคเลยนะยกเลิกอะไร สถานการณ์ฉุกเฉินเลยก็ถือได้ว่าจะกลับมาเป็น ปัจจัยในเชิงบวกให้กับตลาดได้นะครับนี่ก็เป็น ภาพใหญ่ๆถือว่าเซอร์ไพรส์นะท่านบกนะแสดงว่าตลาดมาเด้งเอาท้ายตลาด
ครับผม
ก็ไปเฝ้ากันสักหน่อยนึงว่าเป็นไงหลังว่าไง หลังจากที่ว่าขายมา2
อืม
วันรินมา2 วันแล้วเนี่ยกลับใจกลับตัวมาซื้อหรือยังใช่ไหม
ครับผม
ถ้าทางหลังนี่กลับตัวกลับใจมาซื้อนี่ก็ไม่แน่แล้วก็ได้ต่อวีซ่าไปอีกหน่อย ก็
อืม
แทนที่ว่าตลาดจะมาจบเกมกันวันที่9 เดือน 9วันที่9 เดือน 9อาจจะเป็นจุดประเดิมใหม่ที่จะไปกันต่อหรือเปล่านะครับ
อืม
นี่ก็เป็นแง่เป็นมุมที่น่าสนใจนะครับผมครับ
ครับผม อาจารย์มองดูกรอบแนวโน้มวันพรุ่งนี้เป็นยังไงครับ
กรอบแนวโน้มมันพวกนี้ในแนวรับนี่ก็แถวเนี้ยประมาณ 600แถวบริเวณประมาณ 1,627 ที่เป็นฐานเนี่ยแล้วก็ เขตบริเวณแถวประมาณสัก1,635อะไรกันแถวนี้นะ ในขณะที่ว่ากรอบต้าน ด่านแรกที่จะอยู่แถว1645นะ1645แล้วก็ถัดไปแถวบริเวณ 1,650 จุดนะครับในวันพรุ่งนี้นะ
ได้ครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะฮะได้ว่าดร.ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์ได้ว่าเป็นกูรูท่านแรกที่ฉายภาพฉายมุมมองในส่วนของวันนี้แล้วก็แนวโน้มวันพรุ่งนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาฟัง มุมมองนะกูรูท่านที่2นั่นคือคุณวิจิตร อารยพิสิทธิ์นักกลยุทธ์ของเมย์แบงก์กิมเองจะมาสรุปภาพรวมของตลาดแล้วก็ทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับให้นักลงทุนได้รับทราบนะครับตรงจุดนี้เดี๋ยวสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณวิจิตรครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
ครับผมนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับเรียกว่าวันนี้ตลาดหุ้นถือว่าแหมมาปิด 1,640 จุดเมื่อช่วงเช้าดูแบบถึงช่วงบ่ายดูแล้วอาการดูทรงๆจะไหวไม่ไหวแต่มาเขาสามารถกลับมาปิดตรง 1,640 จุดได้ด้วยบวกไป 4 จุดคุณวิจิตรมองดูสภาพตลาดโดยรวมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าสัญญาณของตัว SET Index วันนี้ค่อนข้างแข็งนะครับ ก็ย่อลงไปแล้วก็มีจังหวะในการช่วงภาคบ่ายเนี่ยดึงกลับขึ้นมา ก็ถือว่า ยังถือว่าอยู่ในโซนค่อนข้างดีนะครับ แล้วถ้าเกิดไปดูในหน้าหุ้นเนี่ยวันนี้แม้ว่า sentiment เชิงลบเนี่ยคือสัญญาณของตัวค่าเงินบาทที่อ่อนค่ามาเรื่อยๆเนี่ยวันนี้ก็ใช้หน้าหุ้นในชุดส่งออกเนี่ยเข้ามาพยุงดัชนีในช่วง แรกๆได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ทั้ง Delta KCE HANA ตัวเล็กเช่นตัวทีมอะไรพวกนี้ก็สามารถเป็นตัวที่ดึงดัชนีไว้ได้นะครับแล้วก็ มีสลับสอดแทรกขึ้นมาเช่นตัวที่ปรับฐานไปเยอะๆเนี่ยวันนี้จะเห็นว่ามีจังหวะในการดีดกลับมาเช่นตัวSCGP นะครับตัวลูกของปูนใหญ่เนี่ยนะครับแพคเกจจิ้งก็ถือว่ากลับมาได้ค่อนข้างดีเนี่ยด้วยโทนของตลาด
อืม
ช่วงสั้นผมว่าเป็นโซนที่เรียกว่ายังขาดปัจจัยใหม่ๆแต่เนี่ยตลาดอาจจะมีจังหวะในการ ขายทำกำไรบางตัวแล้วก็สลับหน้าหุ้นกันบ้างนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ตรงนี้อาจจะเล่นยากหรือว่าด้วยภาพตลาดที่วันนี้แข็งแกร่งมากคือกระแทกลงไปแล้วดึงกลับมาแบบนี้ผมว่าตลาดก็คงยังเป็นภาพของการแกว่งออกข้างก่อนนะครับคงยังไม่ได้มีโมเมนตัมของการที่จะต้องกระแทกลงไปแรงๆหรือว่ารีบปรับฐานขึ้นรีบดันขึ้นผมว่าตรงโซนนี้อาจจะเป็นโซนที่ตลาดค่อนข้างที่จะ รอปัจจัยใหม่ๆในการที่จะขับเคลื่อนตลาดนะครับประมาณนี้ครับถือว่าโอเคโดยรวมถือว่าโอเคครับ
ครับผมแนวโน้มวันพรุ่งนี้น่าจะแกว่งตัวในกรอบลักษณะไหนครับคุณวิจิตรครับ
ด้วยวันพรุ่งนี้เนี่ย key event ใหญ่ก็คือตัวของการประชุมธนาคารกลางของยุโรปหรือว่า ECB นะครับดังนั้นเนี่ยการประชุมเนี่ยมันอยู่ในช่วงของสักประมาณตอนคืนนะครับดังนั้นเนี่ยโมเมนตัมผมว่าอาจจะแกว่งรอก่อนนะครับเพราะว่าท่าทีของ ECB ในรอบนี้นะครับมี จังหวะที่ด้วยดอกเบี้ยเนี่ยทุกคนคงมองว่าดอกเบี้ยยังคงเหมือนเดิมแต่ว่า policy ต่างๆเนี่ยอาจจะมีจังหวะในการลดทอนได้เหมือนกันเพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ย ECB มีการกระตุ้นเม็ดเงินเข้ามาคล้ายๆกับอเมริกานะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยถ้าเกิดมีจังหวะในการที่จะถอยในวงเงินต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาพยุงเนี่ยโอเคสัญญาณตัวนี้อาจจะทำให้สินทรัพย์เสี่ยงมีจังหวะในการกระเพื่อมได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าก่อนจะไปรู้ผลจริงๆในช่วงของเย็นจนถึงกลางคืนเนี่ย สัญญาณของช่วงระหว่างวันเนี่ยผมว่ายังคงแกว่งตัวในกรอบแคบๆรอผลการประชุมของตัว ECB นะครับในนี้กรอบด้านล่างวางไว้ที่โซนประมาณ 1,630 จุดแล้วก็ด้านบนเนี่ยที่โซน 1,650 จุดนะครับคงเหวี่ยงโซนเนี่ยบวกลบสักประมาณ 10 จุดในโซนนี้ไปก่อนครับ
ครับผมนะฮะเรียกกันคือภาพรวมแต่ถ้ามาดูตัวเกมของรายตัววันนี้ต้องบอกเลยว่า U60 วันนี้เล่นได้แบบว่าโอ้โหหวือหวามากๆนะครับเรียกว่าบวกไปถึงเกือบ
ครับ
13% คุณวิจิตรมองดูทรงแบบนี้แล้วกลยุทธ์นี่ต้องใช้เทคนิคอะไรในการเล่นหุ้นอยู่ครับในจุดนี้ฮะ
โอเคสำหรับยูเนี่ยโมเมนตัมของการเล่นเนี่ย สัญญาณของราคาหุ้นค่อนข้างดีแล้วก็ปรับตัวขึ้นพร้อม volume ด้วย volume การซื้อขายเนี่ยเป็นพันล้านนะครับถือว่ามีนัยสำคัญแต่ถ้าเกิดไปดู story ในรอบนี้ของยูเนี่ยคือเป็นภาพของการเก็งในเรื่องของการ turnaround หลังจากที่ล้างบ้านไปเรียบร้อยธุรกิจทางด้านอสังหาโรงแรมเนี่ยเขาตัดทิ้งไปแล้วก็เริ่มจะเน้นในฝั่งตัว finance มากขึ้นนะมีจังหวะในการเข้าไป take ถือสัดส่วนการลงทุนนะครับในฝั่งของตัว Jmart ด้วย Singer ด้วยหรือว่าในขาของตัวธุรกิจประกันนะครับในนี้ภาพรวมแบบนี้แน่นอนโมเมนตัมของราคาหุ้นมันเล่นกับความคาดหวังในเรื่องของสัญญาณ turnaround นะครับก็ยังมีผมดู volume การซื้อขายแล้วก็ pattern การเล่นเนี่ยระหว่างวันของยูเนี่ยโอกาสไปต่อยังค่อนข้างเห็นนะครับมีโอกาสในการที่จะเร่งตัวขึ้นอยู่แต่ว่าแน่นอนในจังหวะที่ถ้าเกิดคนมีต้นทุนด้านล่างเนี่ยผมว่า let profit run ได้แต่ถ้าเกิดใครมาเล่นเก็งกำไรในโซนเนี้ยแน่นอนเป็นภาพของการเล่นเก็งเล่นรอบแล้วกันนะครับว่าแน่นอนต้นทุนของเราเนี่ยอาจจะสู้กับคนที่เล่นมาในโซนสักประมาณล่างๆก็คือจริงๆมันสตาร์ทจากต่ำบาทนะครับสักประมาณโซนแบบ90กว่าสตางค์เนี่ยตอนเนี้ยแรลลี่ขึ้นมาค่อนข้างเร็วแบบบวก 100% แล้วนะครับในเนี้ยภาพรวมนี้คนมีของอยู่ทุนต่ำๆผมว่าถือได้รอลุ้นการ turnaround ขณะที่คนที่มีต้นทุนที่สูงหน่อยอาจจะต้องใช้สัญญาณเทคนิคแหละมาเป็นภาพของการจับแล้วก็มีการดึงในเชิงของตัว trailing stop loss เนี่ยคือถ้าเกิดมันผิดทางจริงมีจังหวะในการปรับฐานลงมาบ้างโอเคต้องมีจุดในการที่จะ stop loss หรือว่าล็อกกำไรเป็นรอบๆไปนะครับ
ได้ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์นักกลยุทธ์ของเมย์แบงค์มากเลยที่มาให้ฉายภาพรวมรวมถึงเทคนิคในการเล่นหุ้นอยู่ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณวิจิตร อารยพิสิทธิ์นักกลยุทธ์ของเมย์แบงก์กิมเองนะเรียกว่าฟังภาพรวมแล้วดูเกมหุ้นของรายตัวแล้วอย่างหุ้นยูนะคุณวิจิตรก็มีการแบบว่า วิเคราะห์ตรงจุดนี้นะว่าจับสัญญาณตรงจุดนี้เรียกว่าคนที่มีต้นทุนที่ต่ำก็ let profit run ไปนะในส่วนคนที่แบบว่าเล่นณราคาณปัจจุบันนี้ก็ต้องแบบ ดูเทคนิคดูแนวรับดูแนวต้านด้วยนะครับนั่นคือกูรูท่านที่2นะส่วนกูรูท่านที่3นั่นคือคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยนะครับและบริการการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินจำกัดมหาชนวันนี้ไม่สะดวกโฟนอินนะแต่ส่งรายข้อความมาสั้นๆนะครับกระชับกระชับได้ใจความนั่นเรียกว่าคุณกรภัทรมองทิศทางตลาดหุ้นในไทยในวันพรุ่งนี้นะมองว่าน่าจะแกว่งตัวในกรอบตรง 1,620 จุดนะถึง 1,650 จุดเรียกว่าให้จับตาดูผลการประชุมของ ธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB เรียกว่าจะมีการปรับลด QE เนี่ยหรือไม่ก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับซึ่งในส่วนของข่าวสารต้องบอกเลยว่าวันนี้ทางด้านของผู้ว่าการธนาคารกลางของออสเตรเลียนะซึ่งถือเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ กำหนดนโยบายการเงินนะของธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ก็ออกมาคาดการณ์หรือให้ความเห็นว่านะครับ ECB เนี่ยอาจจะคุมเข้มนโยบายการเงินในเวลาที่รวดเร็วกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันไว้เนื่องจากแรงกดดันทางด้านของเงินเฟ้อมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นยาวนานนะครับนี่คือเรื่องราวของ มุมมองของ3กูรูนะไม่ว่าจะเป็นกูรูของดร.ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะฮะกูรูของคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์นะฮะในส่วนของกูรูของคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผมเชื่อว่านักลงทุนคงได้รับทราบ3มองอย่างจุใจนะครับมาถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงนะครับเรียกว่าทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานหน้าตู้เลยฮะเรียกว่าโอ้โหเห็นหุ้นหลายๆตัวทั้งหมดเลยว่า มีแรงเก็งกำไรกันนี่ว่าเนืองแน่นนะเล่นกันแบบว่าสนุกสนานกันเลยทีเดียวผมเชื่อว่าสายซิ่งสายแซบเนี่ยคงจะ ซีดไปตามกันนะครับเริ่มจากตัวของสวิงตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของอันควานะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่54สตางค์นะเพิ่มขึ้น8สตางค์คิดเป็น 17.39% นะครับส่วนตัวของสวิงตัวที่2นะครับนั่นคือตัวของทีม G นะครับราคาหุ้นปิดที่2บาท76ตังค์นะครับเรียกว่าเพิ่มขึ้น30สตางค์คิดเป็น 12.20% นะครับส่วนสวิงตัวที่3ต้องบอกเลยว่าวันนี้โอ้โหเล่นกันแบบว่าดุเดือดเลือดพล่านนั่นคือตัวของ U60 นะครับวันนี้ราคาหุ้น U ปิดที่1บาท94สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น22สตางค์คิดเป็น 12.79% นะครับส่วนสวิงตัวที่4นั่นคือตัวของสบายนะครับโดยหุ้นสบายวันนี้ปิดที่11บาท60สตางค์เพิ่มขึ้น1บาท40สตางค์คิดเป็น 13.73% นั่นคือช่วงของ4หุ้นสุดสวิงนะผมคิดว่าพอเห็นแบบนี้นะเรียกว่าค่ำคืนนี้ต้องศึกษาทำการบ้านนะเรียกว่าดูเส้นกงเส้นกราฟที่ว่า เป็นอย่างไรนะเดี๋ยวมีสัญญาณซื้อหรือว่ามันขึ้นมาแบบแหม overheat มากเกินไปเป็นไม้ลงไม้แรกหรือไม้2ไม้3ก็ต้องมานั่งดูกันแล้วก็วิเคราะห์เพื่อจะใช้ กลยุทธ์เหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการเทรดหุ้นในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้นะครับ